เออกระจกรถจ้า
ไปแล้ว
ทางนี้ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้พ่อใหญ่อุ่น
แล้วมีคนเลี้ยงไหมเหรอมวน
พ่ออุ่นเพิ่นฝึกควนใหม่ค่ะควนควนใหม่ เนี่ย <laughs> ย่างทันวะล่ะก็ย่างเร็วแต่ <laughs> เออ ไปเลยเท่านี้
ไป
ไปไป
ซ้ายขวาขวาขวา
พี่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 เออพี่พี่เออนั่นละ
ขวา ไปทางหน้าให้เจ้ากับไทยไหม โอ้ยทัตดากให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้คุณนาย ตอนนี้รับแขก มีควานใหม่แล้วนะคะ
เราอยาก ได้กินยาเพิ่นเด้อ อยากไว้
โอ้โหย่างดีขนาด อุ้มก็ย่างดีดีบ่แวะกินหญ้าเลย ปกติจะกินไปตลอดทางนะคะ เจอควนใหม่ เจอย่างเร็วเลย
สโลสโล
<laughs>
ค่อย ร่วมค่อยค่อยบอกค่อย ค่อยค่อยสโลค่อยค่อย ค่อย
เออ คอยคอยคอย คอยคอย
ค่อยค่อย
เออนั่นคอยแล้วนั่น <laughs> คอย ไปเลย คอยคอยคอย
ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อย เดี๋ยวอย่ารักอย่างาก่อน
หาหลักหยาเพิ่นนี่ เออคอยคอยคอย เจ้าเจ้าเจ้า ตังตังตังหุ่นเห็นตัวทั้งหน้าหุ่นแล้ว
ดึงดึงตังไว้
ดึงตังไว้ <laughs> ลักหยาคนนี้แล้ว
เอาเอาเอา เอาเอา
<laughs>
เอาอยู่เอา เรื่องก็ตั้งแต่เอา
พูดแล้วนี่เห็นหมาข้างหน้าแล้วเนี่ย บ่ต้องจับบ่ต้องจับก็ได้อุ้มจับแต่หมา
ไม่รู้เลย
Yeah, you can uh, you can uh, have only dog.
<laughs> เพิ่นสิไป เอาหญ้า
Only dog because uh, he understand if the
ให้เขาเดินไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจูงแต่หมาจับแต่หมาเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว อุ้มเขาติด ติดมีตังค์
because uh, very good friend.
ฮะ
เออ I understand.
Yeah,
<laughs>
yeah, you can take only dog.
อะไร
That's okay. If the dog go, he will go with dog, you know.
อืม เขาติดเขาติดมีตังค์
Yeah.
<laughs> ไปเลย โอ้คุ้มมากเลยนะคะได้นั่งแม่ฟ้าใสได้จุง มีตังจุง
ทำภารกิจมันสำเร็จอีกต้องอาบน้ำ
อุ้มด้วย อาบน้ำอีก <laughs>
ต้องไปตัดหญ้าเลย
แม่แม่อยากมาเที่ยวก็ยินดีต้อนรับนะคะแม่แม่อยากมาเที่ยวนะคะมาหาน้องๆช้างมีหลายเชือกนะคะ <laughs>
ต้องพูดต้องพูด
มาพี่มาพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้า อุ้ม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 
ดึงดึงหมามา เอาดอกดอก
Dog come here.
You understand, you understand. Don't.
Follow the dog. How you can you can talk with the elephant? How you can control it?
เป็นยังไงเหนื่อยไหม
Are you okay?
โอเคไหม <laughs> เจ้าอย่าว่าเด้อเพิ่นไปอีหลีเด้อนี่ข่อยเบิ่งแล้ว <laughs> ข่อยเบิ่งแล้วนี่คือ
ไปเร็วมาชวนเข้าไป
<laughs> แต่จะว่าไงหอบหญ้าเพิ่นยังไปหอบหญ้า
เอ้ามันก็มากันท่านเนาะ
ไปขโมยหญ้ามาแล้ว <laughs> ขโมยหญ้าบ้านพี่บัว
อยู่ เอ่อเอามีกพาไปเกี่ยวหญ้าเด้อ
<laughs>
We ask ask you to uh,
เออ
him to cutting grass and uh, maybe take a bath for the
อยู่สักอยู่สักสามวันเดี๋ยวจะพาไปตัดหญ้า อยู่ไหมอยู่สักสามวันเดี๋ยวจะพาไปตัดหญ้า
Yeah, yeah, yeah.
ไปบ่
ไปไป
ไปแล้วไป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 
Yeah, ไป
<laughs>
ไป
เพิ่นเพิ่นสิชอบแบบว่าเพิ่นสิชอบลุยๆนะชอบแบบอยู่กับ อยู่กับช้างใช้ชีวิตกับช้าง <laughs> อ่ะเขามีงานนี่อย่างเขา
เต้นได้ไหมนี่
ได้
อุ้มบุญเต้นไหมลูก
เต้น
เต้นเต้น
เต้นเอาเต้น เอาเต้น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 
เฮ้ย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 
เอา เอาเต้นเต้นกันเลย เต้นเอาเอาเต้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต้น เต้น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 
เฮ้ย
แน่แน่แน่
เต้นเป็นห่วง
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
ห่วงก็เลยเดินไป
เต้นเต้นเอา
เออแดนแดน
เอาเต้น
อ่ะเต้น
อุ้มแดนอุ้มแดนแล้ว เฮ้ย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 เออ เจอเจอดนตรีไม่ได้แดนเลย คือคือเพิ่นสิมักอยู่ตึกใจแห้งยิ้มสุดทางเลย มาอยู่สักสามวันนะมาเลี้ยงอุ้ม
เดี๋ยวไอ้นั่นไว้เดี๋ยว
อ่าถ้ามีโอกาสก็มาอยู่สักสามวันมาพักบ้านอุ้มเลย ได้ยินไหม <laughs> บอกเพื่อนฟังเนี่ย
Go home. I have a very time. Welcome to
เนี่ยเนี่ย they invite you next time you can stay in a Umbun house like a guest house you can stay with him and
อืม มานอนบ้านอุ้มเลยอ่า
stay in a Umbun house.
<laughs>
I will like I will like to.
Yes.
I will like to.
ถ้ามีโอกาสหรอกว่า
เดี๋ยวแกก็มา
มาหลายวันก็มาพักเลยมาอยู่เลย
เดี๋ยวแกก็มา
อยู่พาไป
ยินดีต้อนรับตลอด
เก็บขี้ช้าง
<laughs> พ่อใหญ่อุดสิใส่งาน
ไปอย่างเดียว
<laughs> มาทำกิจกรรมเนาะมาเก็บขี้ช้างมาตัดหญ้าอาบน้ำให้อุ้มโอ้ทิบทิบ มาพามีตังเดินเล่นนี่
มีตัง
<laughs>
No, you don't like.
ย่างนี่ก็ได้ร้อยลัดไปนี่เจ้า
เออสร้างเขาเด้อ
นี่
ไปไปนี่ละไปนี่
ไปนี่
ใกล้เออเออมา
อ่ะ
เอาเอาไปนี่
จุงมาเลย
ไปมีตังไปนี่
ลัดลัดลัด
ไปเลย ทางลัด <laughs>
มีแค่ปู
สนุกมากเลยมาหมู่บ้านช้าง คุ้มมาก <laughs> ขาหลังเขาได้ท่อง
โอ้ลูกแม่
<laughs> อีหยังล่ะสะดุดหยัง
สะดุดอะไร
<laughs> เหยียบอีหยังบู
จ้ะ
ต่อบ่
เออ
เป็นต่อ โอ้ยเฮียอะไรนี่
เฮียนผู้ใด
เฮียนบัวงาม
โอ้ <laughs> เสียงเฮียนบัวงามเขาเฮีย
เอาเฮียอย่างน้อง แต่งงานไหมบ่
สับปะรดนะ ชอบกินนะสับปะรดนี่ยังไม่ได้ลงเดี๋ยวก็ รอรถเขามาลงอยู่
อ๋อ
สั่งเขามาจากพัทยา
อุ้มบุญชีไลท์เอ่อ pineapple ไปไหนลูก มีตังไปไหนลูก
ต่างต่างมามา
ดึงมาดึงมา
<laughs>
ผมหยังอ่ะ
ดมอย่างมู
มีตัง not go ดิ
ท้องท้อง
อยากนอนเหรอลูก
<laughs>
เอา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 เต้น
มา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 
ไปมีตังไป
เอามีตังมาค่ะดึงมาเลยอ่า
ไป
มาดึงมา
เออ
เดี๋ยวไปหอดพุ่นเขาสิไปปากข้างมึงเลย เขาจะมีหมาเขา ตั้งเขาจะกัดชากให้เขาจับดีๆ ให้จับ
พี่จับเองก็ได้ตอนนั้นจับเองเดี๋ยวแกล้ม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวยันเพิ่นล่มเพิ่นบ่ใครแข็งแรง
เดี๋ยวแกจะล้ม
นั่นนั่นหมาอยู่ข้างหน้าดักถ่ายอยู่พุ่น
จับเองก็ได้พี่
จ้าเดี๋ยวจะจับเองค่ะ
เอาเล่น เล่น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  เล่น เล่นเล่น เล่น เล่นเล่น
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ